สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฆ่าไปพิงถิงแล้วมีประโยชน์อะไรล่ะ ไปพิงถิงคือหัวใจของราชบุตรเขย ยิ่งเป็นสมบัติล้ำค่าของฉูเป่ยเจีย หากไปพิงถิงตายไป ท่านจะรับมือกับราชบุตรเขยและฉูเป่ยเจียที่นำทัพมาประชิดชายแดนยังไงเหรอ ท่านคิดว่าราชบุตรเขยจะปล่อยท่านเอาไว้เหรอ ฉูเป่ยเจียจะปล่อยไปหลานไปเหรอ <laughs> ในไม่สงบนอกก็รุกราน ข้าว่าท่านไม่ได้กำลังช่วยขจัดภัยพิบัติแต่ว่าท่านจะทำให้เกิดปัญหาใหญ่มากกว่า
กระหม่อมสาบเพร่าเอง เป็นเพราะเอาแต่โกรธแค้นที่ปายพิงถิง เป็นชนวนสงครามในครั้งนี้ องค์หญิง ได้โปรดลงพระอาญาด้วย
เรื่องมาถึงขั้นนี้แล้วลงโทษไปมีประโยชน์อะไร ท่านเสนาบดีลุกขึ้นแล้วค่อยคุยเถอะ
ขอพระทัยองค์หญิง
การลอบสังหารครั้งนี้ใช่ว่าไม่มีผลดีอะไรเลย แต่กลับบีบให้ปายพิงถิงมาขอร้องข้าด้วยตัวเอง ข้าไปพบนางที่จวนราชบุตรเขยนางตัดสินใจแล้วว่าจะขอไปจากที่นี่ แบบนี้ก็ดีข้าเบาใจไปเยอะ ถึงตอนนั้นนางจะร่วมมือกับข้าแสดงละครฉากใหญ่ ให้คนทั้งเมืองหยุนอานร่วมเป็นพยานให้ข้าข้าตั้งใจว่าทำทีเต็มใจแต่งตั้งนางเป็นพระสนมของราชบุตรเขย ถึงตอนนั้น ราชบุตรเขยก็จะไร้หนทางไม่สามารถทำอะไรได้
องค์หญิง ทรงวางแผนได้รอบคอบและยาวไกล กระหม่อมเลื่อมใสนะ
<laughs> ท่านเองก็รู้จักข้าดี เพียงแต่เรื่องนี้ต้องจัดการให้สวยงามหน่อย
องค์หญิงโปรดวางพระทัยครั้งนี้กระหม่อมจะไม่ทำให้องค์หญิงทรงผิดหวังอีก ในเมื่อเป็นเช่นนี้ กระหม่อมทูลลา
ลูอี เตรียมพู่กัน
เพคะ เพคะ
เจ้านำจดหมายนี้ไปมอบให้ราชบุตรเขยบอกให้เขาดำเนินการตามแผนนี้
เพคะ
เดี๋ยวก่อนอีกอย่าง บอกข่าวดีเรื่องแต่งตั้งพระสนมให้เขาดีใจด้วยล่ะ
เพคะ ว่าไง
อะไร
ยังไงล่ะ
อะไร
ยุ่งวุ่นวายไปหมดแล้ว
ไหนขบวนไหน
ขบวนอะไร
สีแดงเนี่ย
ก็แต่งงานสิ
ใช่งานมงคลนะ
ไหม แล้วยังไงใครแต่ง
คนใหญ่โตขนาดนี้นะข้าไม่ได้ตาฝาดใช่ไหมเนี่ยนี่ก็มาสู่ขอไปจวนราชบุตรเขยใช่ไหม
ไม่ได้ข่าวว่าจวนราชบุตรเขยมีสตรีกำลังจะแต่งงาน
เฮ้ย
ไหนดูแล้วดูเดี๋ยว
เป็นที่จวนราชบุตรเขยจริงด้วยนะเนี่ยนะ
โอ้ยเฮ้ย อะไรกันเนี่ยโอ้ย เฮ้ย ขัดใจขัดใจขัดใจเฮ้ยเฮ้ย ได้ยังไงเนี่ยโอ้ย
แม่นางปายเปลี่ยนชุดเถอะ
เฮ้ยเดี๋ยวพวกเจ้าเอาของวางไว้ตรงเนี้ยเดี๋ยวข้าจัดการเองไปไปไปออกไปออกไปออกไป เร็วเร็วเร็ว วางรีบๆเลยรีบๆเลยให้ว่องเลยออกไปออกไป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 เร็วออกไปให้หมดเลยออกไป พี่ปาย เราจะทำยังไงกันดีอะ
ข้าก็คิดไม่ถึงเหมือนกัน ว่าสุดท้ายจะต้องเป็นแบบนี้
เฮ้ย ถ้าหากท่านสวมชุดนี้ออกไปใต้ล่านี้ จะไม่มีพระชายา เจิ้นเป่ยอ๋องอีกต่อไปแล้วนะ
ชายาเจิ้นเป่ยอ๋อง คำเรียกช่างไพเราะเช่นนี้ เกรงว่าข้าคงไม่ได้เป็นอีกแล้ว
เอ้ยท่านพี่
คนมากมายต้องเสียชีวิตเพราะข้า รอบตัวข้ามีแต่แผนร้ายรายล้อมไม่จบไม่สิ้น ท่านอ๋อง ฝ่าบาท นายน้อย ทุกสิ่งที่ปรากฏในชีวิตข้าเหมือนผูกมัดไว้กับตัวข้า แม้ว่าข้ายินดียอมรับโทษกรรมเหล่านั้น ข้าก็ไม่อยากให้คนอื่นต้องมาเดือดร้อนแทนข้าอีก หากไม่ใช่เพราะเด็กในท้องของข้า ข้าไม่สมควรอยู่บนโลกใบนี้ตั้งนานแล้ว จุยจี เราไปต้าเหลียงกันเถอะ
ต้าเหลียงเหรอ
เราจะไปต้าเหลียงข้าคิดดีแล้ว ที่นั่นมีสหายที่ข้าไว้ใจหยางเฟิง นางเคยเป็นนักดนตรีที่แคว้นเยี่ยน เสียงพิณของนาง สามารถเรียกนกเป็นร้อยตัวได้พวกเขาต้องต้อนรับพวกเราแน่
ท่านพี่ข้าคิดดีแล้วข้ายินดีติดตามท่านไปทุกที่ ตอนนี้ท่านยังทำใจไม่ได้ข้าจะไปตั้นเหลียงเป็นเพื่อนท่าน รอท่านทำใจได้ค่อยไปหาพี่เป่ยเจีย ท่านกับเขาเป็นคู่กัน ก็เชื่อว่าทั้งสองจะได้อยู่ด้วยกัน
เขาออกมาไหมเนี่ย
รอนานแล้ว
เขาไม่ออกมาแน่เลย
แดดก็ร้อนน่ะ ร้อนก็ร้อน
ใครจะให้คำตอบ
ยังไงดีอะ
ก็รอไปสิ มาแล้วมาแล้วได้ยินเสียงเปิดประตู
เสียงเปิดประตูมาแล้ว
สวย งามมากงดงามเหลือเกิน งดงามเหลือเกิน
ใครข้าเหรอ
โอ้ย
ไม่ใช่
แม่นางป่าย ชุดพอดีไหมเพคะ สวมได้พอดี ขอพระทัยองค์หญิงเย่าเทียน รบกวนแม่นางลู่อีทูลองค์หญิงด้วยว่า พระคุณขององค์หญิงพิงถิงไม่มีอะไรตอบแทน แต่จะทำหน้าที่ที่องค์หญิงทรงฝากฝังอย่างดีที่สุด รบกวนแม่นางป่ายแล้ว
สวย
พระเจ้ารู้ไหมผู้หญิงที่ตัวราชบุตรเขยน่ะเป็นใครกัน
ไม่รู้เลย
เหรอ
ใครเหรอ
ปายพิงถิงไง
โอ้ปายพิงถิง
นี่
ผู้ชายสุด
ปายพิงถิงไง
ปายพิงถิง
ชื่อคุณเนี่ย
อะไรไม่คุ้นไม่รู้จัก
อ๋อเนี่ยปายพิงถิงคนเนี่ยก็คือสตรีในตำนานที่บุกมาช่วยสามีเพียงลำพังที่เป็นที่เรื่องลือยังไงเล่าเนี่ยข้าได้ยินมาว่านางนะเป็นพระชายาของเจิ้นเป่ยอ๋องเลยทีเดียวนะจะบอก
ไอ้ยะ
พระชายา
ไม่ใช่แค่นั้นหรอกนะจะบอกให้นะ
ใช่ใช่
ปายพิงถิงคนนี้นะก่อนเป็นพระชายาของเจิ้นเป่ยอ๋องเนี่ยยังเคยเป็นสาวใช้คนสนิทของท่านราชบุตรอีกด้วยนะจะบอกให้
สาวใช้คนสนิท
พวกเจ้าเห็นขบวนสู่ขอแล้วจะมายาวเหยียดนั่นนะ
เห็น
วันนี้องค์หญิงเป็นคนสู่ขอนายท่านราชบุตรเขยด้วยตัวเององค์หญิงนะทรงแต่งตั้งให้ปายพิงถิงเป็นสนมของราชบุตรเขยเลยนะจะบอกให้แม่ได้ยินแล้วตกใจไหม
อ๋อเป็นเรื่องมันเป็นแบบนี้เองนะ
ได้ยินว่าที่ทัพจิ้นบุกมาโจมตีปายหลันอย่างดุเดือดในครั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าปายพิงถิงคนนี้นี่เอง
นี่มันวุ่นวายใหญ่โตกันแล้วนะ
จริงเหรอนี่ปายพิงถิงเนี่ยทรยศต่อนายเก่าแถมยังทอดทิ้งสามีนี่เป็นชนวนสงครามแท้ๆเลย
ชนวนใช่จริงด้วยจุดปั๊บติดปุ๊บตัวเสนียดน่ารังเกียจ
มีรายงาน ท่านราชบุตรเขยองค์หญิงส่งสารด่วนมาพะยะค่ะ
เยี่ยม วิเศษ ทหาร ถ่ายทอดคำสั่งเตรียมกำลังสามทัพคืนนี้ เราจะส่งฉูเป่ยเจียลงนรก ให้มันตายแบบไม่เหลือซาก
นี่ จะว่าจริงหรือเปล่านะ
อะไร
เพื่อผู้หญิงที่ทรยศเขาเพียงคนเดียวพวกเราต้องเดินทางไกลไปพันลี้เอาชีวิตมาเสี่ยงโจมตีปลายหลันมันเพื่ออะไรเพื่อ
อะไร
เจิ้นเป่ยอ๋องพาพวกเรามาสร้างผลงานจะบ่นทำไม
แล้วเจ้าทำไม เพื่ออะไร
เขาว่าเรื่องเนี้ยมันต้องมีเรื่องเข้าใจผิดกันแน่ๆเลยอ่ะ
เรื่องสงครามครั้งนี้ท่านอ๋องมีพระชายาข้าก็มีเมียมีลูกเหมือนกันเหรอเราจัดการสามทัพเห็นที่พวกเราอยู่ในสตาร์บ้างไหมเพื่อผู้หญิงคนเดียวเพียงผู้หญิงคนเดียวแค่นั้นเหรอท่านอ๋องบ้าอะไรกันเนี่ยทำแบบนี้ได้ไง
เฮ้ยว่าอะไรพูดได้ไง
จะพูดไม่พอใจ
ทำไมพูดงี้ได้ยังไง
จะพูดไม่เข้าหู
นี่แหละไอ้พูดไม่ได้
พวกเจ้าทำอะไรกัน
เดี๋ยว
โดน ไอ้ขั้ว
ทุกคนกันอยู่ อยู่ว่างๆ ตอนลุกเอง
ใครเริ่ม
ใครกัดข้าเมื่อกี้
คนที่บอกให้ทำ
ปากไม่ดีฉวยโอกาสข้ายืนเฉยๆแท้
ๆ
ตั้งแต่ข้าฉูเป่ยเจียนำทัพมา แม่ทัพและขุนพลทั้งหลาย ร่วมไปร่วมตายกับข้าในสนามรบ พวกเจ้าเป็นพี่น้องของข้า เรากินดื่มด้วยกันในค่ายทหารพวกเจ้าก็จะเป็นพี่น้องของข้า ตอนนี้ ภรรยาของข้าตกอยู่ในอันตราย แม้ต้องบุกน้ำลุยไฟ ต่อสู้จนลมหายใจสุดท้าย ข้าก็ต้องนำชัยชนะมาให้จงได้ ข้าเชื่อว่าหากเป็นพวกเจ้าก็คงทำเหมือนกับข้า แต่ว่า ข้าเข้าใจดี ทุกคนก็มีครอบครัวที่ต้องดูแล หากต้องมาเสียชีวิตเพื่อช่วยภรรยาข้า ถ้าทิ้งภรรยากับลูกไว้ลำพัง ข้าเองก็คงทนไม่ได้ วันนี้ไม่มีกษัตริย์ขุนนาง ไม่มีคำสั่งทหาร ใครไปใครอยู่ข้าก็ไม่ขัดข้องทั้งนั้น
เอาไงดี
ไปดิ
ละอายใจ
ห่วงเมีย
ก็พูดถึงเนี่ยนะมันจากมานาน
ใครเริ่ม
เจ้าพูด
คือข้าเนี่ย
ท่านอ๋องพวกเราเชื่อในพระชายาพวกเราจะเชื่อฟังท่านขอเพียงท่านสั่งการมาพวกเราจะให้ปายหลันเห็นว่าทัพจีนของเราไม่มีคนขี้ขลาดอ่อนแอพวกเราไม่กลัวหัวรู้จักบาฮะใช่ไหมพวกเรา
ใช่ไม่กลัว
ใช่
ไม่กลัว
ใช่
ดี ข้าขอดื่มให้พวกเจ้า
ขอบคุณท่านอ๋อง
วันนี้เลือดย่อมข้นกว่าน้ำ หากพระเจ้าต้องตาย ข้าจะดูแลครอบครัวพวกเจ้า ไปตลอดชีวิต หากข้าต้องตาย ขอให้พวกเจ้าตามหาภรรยาข้าให้เจอ แล้วบอกนางว่าข้าทำผิดต่อนาง ดื่ม
ดื่ม
เอามา เอา
ไม่ใช่ก่อนหรอ
ไม่เจ็บแล้ว
หมดแล้ว
ถนอมวางใจเป็นตายร่วมกัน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 
ถนอมวางใจเป็นตายร่วมกัน
ท่านพี่ ไป ท่านพี่ ไปแล้ว
หยุดนะ
โอ้ย
พี่พิงถิงนี่ท่านจะไปไหนอะ
อย่าเข้ามานะไม่ต้องขวางพวกเราองค์หญิงอนุญาตให้พวกเราออกไปแล้ว
เจ้า
อะไรอะ
จุยจี
ฮะ นี่
นายน้อยกำลังเสี่ยงตายอยู่ในสงครามถ้าท่านไปจริงๆแล้วนายน้อยกลับมาไม่พบท่านเขาจะทำยังไงอะ ท่านไม่คิดถึงจิตใจเขาบ้างเลยเหรอ ตั้งแต่ท่านจากไป รอยยิ้มเขาน้อยลงทุกวัน ค่ำคืนที่นอนไม่หลับก็มากขึ้นทุกที ข้าเองรอคอยวันท่านกลับมาให้นายน้อยกลับมามีความสุขเหมือนเดิม พี่พิงถิง ท่านเติบโตมากับนายน้อย แล้วท่านไม่เจ็บปวดใจบ้างเลยเหรอ
ตงจัว
พี่พิงถิง หัวใจของท่านทำไมเย็นชาแบบเนี้ย
ตงจัว ข้าจำเป็นต้องไปนะ
พี่พิงถิงข้าขอร้องให้ท่านอยู่ต่ออยู่เคียงข้างนายน้อยจะได้หรือเปล่า ถ้านายน้อยไม่มีท่าน เขาต้องกลับไปเป็นเหมือนเดิมแน่
ตงจัว เจ้าคิดว่าพวกเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีกอย่างนั้นเหรอ เจ้าคิดว่านายน้อยยังเป็นนายน้อยคนเดิมอีกเหรอ คนที่ใส่ความข้าก็คือเขา คนที่ทำให้ข้าต้องถูกรุมประณามก็คือเขา ทำร้ายคนที่ข้ารักที่สุดก็คือเขา คนที่กักขังบริเวณข้าบีบบังคับให้ข้าอยู่ที่นี่ก็คือเขา หากเจ้าอยากให้ข้าอยู่ที่นี่จริงๆ ที่เหลือไว้ก็เป็นเพียงร่างไร้วิญญาณ ข้าไม่ใช่พี่พิงถิงคนเดิมอีกต่อไปแล้ว หากวันนี้ข้าตายไป เจ้าคิดว่า นายน้อยจะดีใจ หรือเสียใจมากกว่ากัน แล้วเจ้าล่ะ เจ้าจะดีใจหรือเสียใจมากกว่ากันล่ะ
พี่พิงถิง
ข้ารู้ดีว่าเจ้าไม่อยากให้ข้าไป ข้าเองก็ไม่อยากจากเจ้าไปเช่นกันหากเจ้าคิดว่าวันนี้ข้าไม่ควรไปจากที่นี่ เจ้าก็ลงมือฆ่าข้าได้เลยเร็วเข้าก็จะได้หลุดพ้น
ไม่ได้นะ
หลีกไป
ไม่
จุยจี น้องชาย ส่งพี่สาวสักครั้งเถอะนะ
ไปเถอะ คิดซะว่าข้าไม่ได้พบท่าน
ตงจัว รักษาตัวเองด้วยดูแลตัวเองดีๆฝากดูแลนายน้อยด้วยนะ
ท่านพี่
ไปสิรีบไปก่อนข้าจะเปลี่ยนใจ
ท่านพี่ไปเร็วรีบไปรีบไปเถอะ
พี่พิงถิง พี่พิงถิง
หยุด มองเห็นแล้ว
ตาดีมาก
เตรียมพร้อม
นั่นอะไรนั่นอะไร
นั่นอะไร
ดูนั่นอะไร อะไรลอยมา
พัดมาจากไหน
ไม่รู้มัน
เป็นลางสังหรณ์เลยเนี่ย
ปล่อยมาแล้วเนี่ย
ไม่รู้ลางสังหรณ์
เมื่อตอนวัน
หอนนอนหอนนานไหม
ตั้งวันนึงอะ
อะไร ลอยทำอะไร
ไม่เห็น
มาจากไหน สะเดาะเคราะห์
ใครลอยกระทง
โคมลอยเชื่อถือไม่ได้
เชื่อถือไม่ได้มันลอยลอย
ลอย โคมลอย หรือไงมันกระสือ
ไม่ใช่
ไป
ลอยมา
อุ้ย
นี่อะไรพัดลอยมาได้ไง กระสือมันลอย
นี่พวกเราตื่น
ดู
มา
ไม่รู้เลย
นี่ก็มีเนี่ยก้อนหินปลาเต็มเลย
อะไร
แย่หมดเลย
ไหนเต็ม
มาดู
มาจากไหน
ปล่อยเคราะห์ปล่อยโชคปล่อยลาภ
ไม่ใช่ตรงนั้นก็มี
ทำไมต้องมาสะเดาะ
ตรงนั้นก็มี
ยิงได้ สวยนะ
เอาเฮ้ยอะไร
ไป มาแล้ว จะมอง ไฟไหม้แล้ว
ไฟไหม้ ดับไฟแล้วไฟไหม้
สวนกันไปสวนกันมานะไม่ได้นะ
น้ำไม่มี
ไฟแล้ว ไฟไหม้ไฟไหม้ เร็วไฟไหม้
ไฟไหม้แล้ว
ไฟไหม้ มาแล้วแล้ว
ไฟไหม้ไฟไหม้
ไฟไหม้
ไฟไหม้
ไฟไหม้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 
ไฟไหม้แล้วไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้
ท่านอ๋อง เป็นอย่างที่ท่านอ๋องคาดการเหอเสียใช้ไฟถล่มค่ายเราคลองขุดเสร็จแล้วตัวอย่างพร้อมแล้วครับ
ไม่มีวิธีไหนจะเหมาะสมไปกว่าใช้ไฟโจมตีศัตรูที่ซุ่มอยู่ในป่าได้ แต่เขาลืมไปว่าศัตรูของเขาคือฉูเป่ยเจีย กลยุทธ์ที่เขาคิดไว้ข้าดักทางไว้หมดแล้ว ครั้งนี้ เหอเสียต้องแพ้แน่
ถ่ายทอดคำสั่ง อีกเดี๋ยวข้าจะนำกำลังทหาร5,000 นาย มุ่งหน้าไปตะวันตกทำทีว่าค่ายแตกเพื่อดึงดูดความสนใจโม่หราน
พะยะค่ะ
ช่วยนำทัพใหญ่แสดงละครฉากต่อไป ให้เหอเสียได้ชมต่อไป
โม่หรานรับบัญชา
ไปได้
จ้า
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 จ้าจ้าจ้า